ในญาณชน ยังยังไม่ถึงอริยชน ก็คือองค์สมเด็จพระทศพลทรงแนะนำให้ระงับนิวรณ์ห้าประการ นี่จำให้ดีนะบรรดาพระโยคาวจรทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายมีความประสงค์ต้องการโดยเฉพาะ ว่าเราต้องการเป็นพระอริยเจ้าเราเบื่อการเกิดเพราะเกิดมันเป็นทุกข์ ถ้าเราจะไม่เกิดเราก็ต้องมีบารมีครบถ้วน แต่ว่าไม่ใช่ท่องบารมีไว้ครบ จำได้แบบนกแก้วนกขุนทองแบบนั้นไม่ใช่ ถ้าจำแบบนั้นท่านก็เป็นนกแก้วนกขุนทองตลอดไปจะเป็นพระอริยเจ้าเข้าพระนิพพานไม่ได้ นี่ตอนนี้ไปเรามานั่งบวชกันดีกว่า